1.9 นะ ติดตั้งกระป๋องเวสเกตนะ ฟังเสียงนะ เสียงแน่นๆนะ ลองดูบูทนะ กดแล้วบูทจะฟาดเลยนะ ไม่มีการรอนะ ดูนะ ไม่มีหลีนะ แก้อาการบูทตกบูทสวิงนะ ใส่แล้ววิ่งดีขึ้นนะ เห็นผลชัดเจนนะ ลองดูนะ กดปุ๊บมาเลยนะ ประมาณนี้นะ